เฮ้ยเซลฟี่หน่อยวะ
สวัสดีเซลฟี่
เอาหนึ่งสองเอายิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวก็จะมีคนดูเป็นล้าน
ก็ตอนนี้พี่ต่ายกับพี่เปิ้ลนะจะมาเยี่ยมบ้านลูกค้านะบ้านลูกค้าก็เป็นกลุ่มนายฮ้อย ซึ่งตอนนี้ก็ตามเจอบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็จะเจอเจ้าตัวก็เรียกว่าเจ้าตัว FVM 300 นะครับที่ดังๆนะคนดูเป็นแสนคันนี้บอกเลย วันนี้เราจะตามมาดูบ้านเขาอีกไม่กี่วันก็ถึงร้านนะครับ
คนดูเป็นล้านล้านวิว เดี๋ยว พี่เปิ้ลจะบอกว่าอันนี้เขาจะเป็น
นู่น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 เราจะจอดตรงไหนดีโอ้โห
คอกควาย คอกหาที่จอดหาที่จอดอันนี้เป็นคอกไม่ใช่บ้านบ้านจะอยู่ข้างในหมู่บ้านพี่ต่าย
ใช่ใช่ใช่เป็นคอก
เป็นคอกอันนี้เรียกว่าคอก หาที่จอดได้เลยจ้ะ
นู่นจะไปจอดในพายบุญยังไปจอดในร่มดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคอกควายนะครับก็จะมีฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเดี๋ยวขออนุญาตเนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ถอยหกล้อแล้วก็ลำเลียงควายนะครับหรือว่าวัวเนี่ยขึ้นไปบนรถแล้วก็ สังเกตดูนะครับคนที่เลี้ยงเขาก็จะมีพวก ฟางนะครับพวกฟางพวกนี้ก็เก็บไว้ให้ ก็เรียกว่าไงให้วัวให้ควายเนี่ยตอนหน้าแล้ง แล้วก็ภาพที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นที่คุ้นตาของเราหลายๆท่านมากมันก็คือควายนั่นเอง <laughs> มันก็พงงว่าฉันก็ควายไงหัวล้านขวิดแล้วนี่ <laughs> แล้วก็ที่จอดเด่นเป็นสง่ามันก็จะเป็นไอ้บุญยังนั่นเองซึ่งเราเพิ่งล้างมันไปวันนี้นะทุกคนแต่ว่าทีนี้ก็ ด้วย ฝุ่นด้วยฝนนะมันก็อาจจะต้องล้างอีกรอบหนึ่งในวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็ต้องบอกเลยทุกคนว่าเสียงท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดนะเนี่ย ฝนจะมาไหมวะเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้ถ้ามีจังหวะนะเราก็จะมา ไล่เปิดไฟดูนะว่าเจ้าไฟสองแถวบนแล้วก็ มันจะมีไฟอยู่ด้านบนด้วยแล้วก็ไฟด้านล่างนะครับ ว่าตอนคืนเนี้ยมันจะสวยขนาดไหน โอ้กันชนหน้าไทเทด้วยนะ โอ้โห รถใหญ่เขามีจานรองมือเปิดเลยเนาะ อันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะ ตัวนี้จริงๆมันเป็นเจ้าตัว FVM นะครับ FVM 300 แต่ว่าเขาจะติดตัวสติกเกอร์ FXZ นั่นเอง แต่เจ้าตัว FVM มันก็เครื่อง Common Rail เหมือนกันนะ อันนี้ชุดบันไดข้างมันเนี่ย ก็จะเป็นเลดทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีไฟ LED ให้ด้วย คือถ้าเป็นไปได้นี่อยากเห็นเลย อยากเห็นไฟมันอะ อู่ช่างนกนะครับช่างนก 0908327818 ก็ทำเกี่ยวกับ รถ ขนปศุสัตว์โดยเฉพาะนะครับ ดำก็มีเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าช่างนกทำ รถดำดินด้วยไหม โอ้อันนี้จะเป็นหม้อลมของเจ้าตัว FVM นะ
น้ำหนักรถโดยปกติของที่เป็น10 ล้ออ่ะมันได้25 ตันอยู่แล้ว ค่ะ25 ตันเสร็จแล้วไอ้ตัวคันนี้มันเป็น
อันนี้ก็จะเป็นตัวดุมล้อของเขาโอ้น็อตมันเป็นไฟแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นสีเนาะตรงนี้เนาะ
เคยเห็นไหมที่มันเป็นจาก10 ล้อ
โอ้แต่วันนี้นั่นแรงมาก ไอ้ตัวนี้เห็นว่าเขาจะมีขายแบบสำเร็จรูปนะตามอู่ตามร้านก็จะไปหาซื้อมาพวกลวดลายที่มันมีความเป็นวิจิตรแบบเนี้ย โอ้ อันนี้ก็มีการใช้งานมาแล้ว ตัวชุดไฟเลี้ยวมันก็จะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตัวไฟตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นสปอตไลท์มันจะเป็นสปอตไลท์แต่มันก็จะเป็นตัว LED เหมือนกันชุดตะขอมีมาให้ตัวขานะครับที่ยึดด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นเลสนะขาค้ำมันเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าของรถมาแล้ว มาพร้อมกับ Ford Ranger <laughs> ไม่มัน ก็จะมีทับทิมติดท้ายให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นท้ายโดยรวมนะเดี๋ยวไปตาให้ดู เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ประมาณเนี้ย
แนะนำคนนี้ให้ทำโชว์
อ๋อ อ๋อ
นี่เขาก็ มีความเก่งกันน่ะพี่ความเก่งว่า
ที่
ไม่อย่างผมอะมองว่า
นี่คืออะไรอันนี้คือปรับ
อันนั้นก็จะใส่โลโก้อีซูให้ด้วยนะ
เดี๋ยว
อะไร
เนี่ยอย่างผมมองเนี่ยผมมองปัญหาคือเราตั้งโจทย์อะเนาะทำคลิปอะเนาะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
อาจจะมองว่าเนี่ยผมไม่รู้เรื่องไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านการขายผมก็บอกว่าเนี่ยมาดูปั๊บเฮ้ยโครงสร้างของรถอะมัน
ถูกใช่
กระจกอันนี้ก็
จะหนักไหมหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าในคลิปอะยูทูบเบอร์อาจจะมาพูดว่า
เวลาเราขึ้นไปมันก็จะมีหลายมุมให้มองนะแต่ว่าไอ้ตัวด้านล่างสุดเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการ
เนี่ยการออกแบบเนี้ยก็จะเหล็ก ถ้าทำให้น้ำหนักเบาก็ใช้เหล็ก
มองแนวกันชนด้านหน้า ส่วนพวกนี้ก็มองด้านข้าง
ดังนั้นพอใช้เหล็กมันจะแพงกว่าแต่ข้อดีของแพงมันอาจจะอยู่คงทนกว่าเหล็ก
เหล็กเบากว่าเหล็กเหล็กเบา
หรืออะไรประมาณนั้นไง
นี่พี่ต่าย
แต่คันนี้มันไม่
ดูไอ้ตรงเนี้ยด้วยความใส่ใจเล็กๆน้อยๆดู
อะไร
บางคนเขา
เห็นไอ้บันไดขึ้นนี่ไหม
อยากออกเป็นเหล็ก
ทำไม
1 2 3บนหัวก็ยังเป็นอีซูซุ
เห็นแล้ว
โอ้ เก่งมาก
คือคิด
แล้วก็นี้จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นฟางนะ ฟางก็ต้องโอ้โห ต้องหาซื้อก้อนหนึ่งหลายบาทเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพัก เวลาเขาได้วัวได้อะไรมาก็พักก่อนส่ง แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายจะพาไปหาคำตอบกันว่าเจ้าตัว รถขนน้องควายเนี่ยทำไมมันต้องติดไฟมาเยอะแยะกันมากมายนักหนาเดี๋ยวท้ายคลิปนะจะมีเฉลยให้ Hello เขาก็จะมีรางน้ำให้ด้วยนะ แต่ว่าเห็นว่าทางนั่นเขากำลังจะไปขน มาเพิ่มอีกโอ้โหเลี้ยงหลายตัวเหมือนกันนะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ มันเขียนอะไรทุกฟิตแม่งเลย <laughs> เออเนาะโอ้น่าโอ้มีเงินก็น่าซื้อไปเลี้ยงกันเนาะ มันไม่ใช่ตัวบาทมันไม่ใช่ตัวถูกๆเนี่ยพวกเนี้ย ก็ตัวหนึ่งหลายบาทเหมือนกันนะ โอ้เขามีกี่ตัว3 4 5 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวนี้คอกนี้ทั้งหมดนะน่าจะเป็น11ตัว แต่ว่าเห็นว่ากำลังจะมา20ตัวถ้า20ตัวเนี่ย11บวก21ก็30อะไร33ไหม โอ้ถ้าตัวละกี่หมื่นอะตัวละถัวเฉลี่ยตัวละ 60,000 ไหมหรือตัวละ 50,000 ไหม โอ้ ก็ไม่น่าเนาะ ไม่น่าอะไรหัวล้านมีหน้าอะไรพูดดีๆควิดเลย แต่อันนั้นก็คือ เขาเชือกนะเขาจะมีผูกสั้นผูกยาวด้วยนะ เนี่ยเนินดินตรงเนี้ยหลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยทำไมอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะไม่ได้อยู่เล่นเรื่องขนวัวขนควายเนี่ยก็ไอ้เจ้าตัวเนินดินตัวเนี้ย เขาจะทำให้ใกล้เคียงหรือว่าพอดีกับไอ้ท้ายของเจ้ารถขนนะแล้วทีนี้เวลาขนปุ๊บเขาจะจอดเอาท้ายมาเสียบ แล้วไอ้ตัวยื่นยาวๆฝั่งนู้นอ่ะ มันก็จะมาทาบพอดีเป็นสะพาน ตรงเนี้ย ให้วัวควายเดินขึ้นเดินลงตรงเนี้ยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าฟ้าฝนเป็นใจมากๆเลยนะทุกคนวันนี้ นะ ร้อนมาหลายวัน แล้วก็เมื่อกี้นะกำลังซ้อมคิวให้ลูกค้าอยู่เห็นว่าลูกค้าแจ้งมาปัญหานะปัญหาของการใช้รถคันนี้ของเจ้าตัว FVM 300 คันนี้นะปัญหาก็คือเนี่ย ใช้รถคันนี้แล้วลูกค้าต้องบอกว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยตั้งแต่ออกรถคันนี้ไปเนี่ย มันไม่มีความเป็นส่วนตัวตรงไหนก็คือมันสวยมากเกินไปนะไปทางไหนใครก็มอง ขับเหมือนไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย <laughs> นั่นนะเขากำลังถ่ายทำกันอยู่นะ ตอนนั้นก็เริ่มมาแล้วนะ
ไปทางนู้นอ๋อนี่เดินเข้า
อ๋อ
โอ้ยเป็นระเบียบมากโอ้ยมีตัวลูกมันด้วย
พี่เปิ้ลเดี๋ยวมันตื่นพี่เปิ้ล
อ๋อเขาเข้าสองฝั่ง
โอ้โห
ช่างภาพกูมาทันไหมวะ
โอ้โหมันเยอะมากนะ อ๋อตรงนี้อันนี้แล้วก็ปิดเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็ปิดเลยใช่ไหมครับ อันนี้มีมาไหมครับหรือว่ามาแค่นี้ก่อน อ๋อ โอ้เยอะมาก
ก็จะเอาตัววันเขาก็จะมาทำการอาบน้ำแล้วก็ไล่ห้อง
<laughs> ตัวนี้ชอบกล้องวะ
ว่า จังหวะ ก็เดินตามระยะเวลาแบบแต่ว่าก็คือลุกมาตั้งแต่เช้ามืด
อันนี้ก็เป็นภาพมุมกว้างทั้งหมดนะ
ดูแลตลอดอายุการใช้งานของมัน
ก็ทีมงานของรถใหญ่เขาก็ไปถ่ายทำกันแต่ว่าของพี่ต่ายก็ ไม่เคยเห็นก็เลยมาดู อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งชุดที่เข้ามา โอ้อันนี้ทำไมตัวใหญ่เขาอันนี้มันเป็นพันธุ์หรือว่ายังไงครับ เป็นโอ้ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เลย อ๋อ โอ้โห แสดงว่าเวลาทับนี่ก็ ทับกับฝูงที่อยู่ในนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเราต้องไปหาอ๋อเขาจะมีพ่อพันธุ์ของเขาต่างหาก โอ้แต่มันก็สวยจริงๆอะเนาะมัน เอามุมไหนเนอะ ขอสักรูปอ่ะ ฉันเอามาสักรูปฉันขอสักรูป ฉันจะไปถ่ายเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจ สวยเหมือนกันเนาะ อุ้ยตก <laughs> ก็ตอนนี้เดี๋ยวทีมงานเขากำลังจะมาถ่ายทำกันแล้วนะครับ จะมาถ่ายทำกันแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปช่วยก็ถ่ายทำกันละกัน แล้วก็สำหรับคลิปที่ใครรอดูนะว่า ทำไม รถขนวัวมันต้องมีไฟเยอะๆนะครับ ที่มีไฟเยอะเพราะว่ามันมืด
มันมืด
<laughs> มันมืดก็เลยติดไฟแค่นั้นแหละ
ก็มันมืด